ครับ เพื่อนพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะพามาชมนะครับ L วัน นะครับ L วัน สองสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ ยี่สิบสอง แรงพวงมาลัยธรรมดานะครับไฮดรอลิกธรรมดา ยางใหม่สี่เส้นนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ก็คือทำจะทำสีเปลือกนะครับ สีแต่สีตัวสีเครื่องเกียร์อะไรไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้ทำเฉพาะสีสีกาบนะครับ เพื่อง่ายสีกาบนะครับ สวยๆนะครับงั้นเดี๋ยวเรา ผมจะขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาเปิดเครื่องให้ดูอีกที เดี๋ยวได้ขับให้ดูก่อนนะครับ ระบบใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ดีครับ เครื่องไม่มีระบายนะครับเครื่อง เครื่องดีนะครับ ไม่มีระบายนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูแล้วดูวิดีโอ วิดีโอ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตูดลากเทรลเลอร์มีนะครับ เดี๋ยวเราใส่ให้ทีหลังนะครับ ตัวนี้สวิตช์เสียเดี๋ยวเราเช็คให้นะครับ ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ ยางใหม่นะครับยางใหม่ นี่ยางใหม่เส้นนะครับ สวยนะครับ อันนี้ก็ พวกสี พวกเครื่องเราไม่ได้ทำสีนะครับ พวกนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับก็เลยยังไม่ได้ล้างด้วย แล้วก็ทำสีแต่โซสีเปลือกนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับแต่สำหรับ เดือนนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับเปิดร้านใหม่สาขาสองนะครับคันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับหก หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับมีบริการส่งทั่วไทยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ